เมืองแจ่ม ดินแดนล้านนา ตำนานผ่านมากู้ดอยอ่างกาเมินมา
อำเภอแม่แจ่ม อำเภอกลางหุบเขา เดิมชื่อแม่แจ่ม แปลว่าเมืองแห่งความขาดแคลน เที่ยวบ่อน้ำแร่ ล่องแพน้ำแจ่ม พักแรมน้ำตก ผ้าตีนจกยอดน้ำมือ อำเภอแม่แจ่มมีทั้งหมด เจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสี่ หมู่บ้าน
สวัสดีค่ะ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด ตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ สิบ ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ จัดตั้งตามโครงการพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในพื้นที่สาธารณประโยชน์ และพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมของกรมป่าไม้ จำนวน สองร้อยยี่สิบหก ไร่ คำขวัญประจำโรงเรียนคือ คุณธรรมดี มีความรู้ สู่วิถีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนมุ่งจัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสที่มีคุณภาพและมาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณธรรม จริยธรรม ทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิตที่ดี และเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยค่ะ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด อยู่ในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งโรงเรียนเพื่อรับเด็กด้อยโอกาสที่มีความเป็นอยู่ด้อยกว่าเด็กปกติ ซึ่งดำเนินการภายใต้การประสานงานระหว่างมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์กับสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ บ้านบนดอยสำหรับลูกนักเรียนด้อยโอกาสทั้ง สิบ ประเภท ในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม อำเภอจอมทอง อำเภอฮอด อำเภออมก๋อย มีโครงสร้างการบริหารดังนี้ นางวิรวรรณ ปาลี ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิเศษฟองตา รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายลิปกรเหมืองคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายชันยุทธสุทธิธรานนท์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานบุคคล แผนงาน และงบประมาณ นายนิกรชัยบุตร รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน และโรงเรียนแบ่งสายงานการบริหารงานดังแม่น้ำสิบสายดังต่อไปนี้
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด ที่จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนด้อยโอกาสทั้ง สิบ ประเภท ได้แก่ ทั้งนี้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด มีนักเรียนส่วนใหญ่ประสบปัญหาเรื่องความยากจนมากเป็นพิเศษ และนักเรียนส่วนใหญ่เป็นชนชาติพันธุ์ชนเผ่าร้อยละเก้าสิบของนักเรียนทั้งหมด ซึ่งปัญหาความยากจนส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต ประกอบกับที่อยู่อาศัย อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ห่างไกลขาดโอกาสที่ได้รับการศึกษา และบริการอื่นๆ บนข้อจำกัดความเหลื่อมล้ำของการศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด เปรียบเสมือนบ้าน ที่มีพ่อครูแม่ครูในการดูแลเอาใจใส่ เติมเต็มในส่วนที่ขาดหาย เสริมสร้างพลังกายพลังใจ ในส่วนที่สูญหายไปของลูกนักเรียน ซึ่งนอกจากปัญหาข้างต้น ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น อีกหนึ่งปัญหาที่ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญ คือความไม่พร้อมในตัวของนักเรียน ในเรื่องทักษะการใช้ภาษา เพราะการขาดโอกาสทางการศึกษา ทั้งนี้ บ้านรปคสามสิบเอ็ด เน้นกระบวนการพัฒนาทักษะต่างๆ โดยลูกๆแห่งบ้านรปคสามสิบเอ็ดมุ่งฝึกตนให้ถึงพร้อมด้วยทักษะวิชาการ ด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนแสดงบทบาทของแต่ละคนให้ได้มากที่สุด เน้นกระบวนการเสริมสร้างและพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ คิดวิเคราะห์และกล้าแสดงออก และเปิดโอกาสให้นักเรียนเข้าหามิติแห่งเทคโนโลยี รู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆในสังคม จัดกระบวนการวัดผลประเมินผล ด้วยข้อสอบออนไลน์ สะดวกรวดเร็ว มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการส่วนการจัดการเรียนการสอนในระดับประถม เน้นกิจกรรมเรียนปนเล่น ที่สร้างสรรค์เพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนการสอน ต่อยอดและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ต่อไป ทักษะอาชีพได้มุ่งเน้นอาชีพตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โดยมีหลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพจอมทอง สี่ สาขาได้แก่ และยังมีหลักสูตรอาชีพช้อปปิ้งลิสต์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรบล็อกคอร์สระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หลักสูตรอาชีพระยะสั้นที่หลากหลาย ได้แก่ ทั้งนี้ทักษะที่สำคัญอีกทักษะที่เป็นวิตามินในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับลูกรปคสามสิบเอ็ดคือทักษะการดำรงชีวิตอันได้แก่ ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้น้อมนำโครงการพระราชดำริในการนำมาพัฒนาลูกๆนักเรียนดังนี้ ซึ่งการแบ่งสายงานดังแม่น้ำสิบสาย ทำให้การบริหารงานด้านวิชาการมีประสิทธิภาพ นักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น คิดวิเคราะห์ และกล้าแสดงออกที่ดีขึ้น มีการพัฒนาสถานศึกษาสอดคล้องตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา การบริหารจัดการอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ให้นักเรียนใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆอย่างคุ้มค่า การบริหารงานบุคคล มีการพัฒนาเสริมสร้างขีดความรู้ความสามารถของคณะครูบุคลากรอย่างต่อเนื่อง สร้างขวัญและกำลังใจอยู่ร่วมกันฉันพี่น้องในครอบครัวเดียวกัน ทั้งนี้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด ให้ความสำคัญต่อการบริหารจัดการโดยใช้ระบบ ไอ ซี ที ดังนี้ หลากหลายกระบวนการบริหารจัดการหล่อหลอมเป็นความร่วมมือของทุกคนในบ้าน ด้วยบทบาทของสมาชิกในครอบครัว แห่งบ้านรปคสามสิบเอ็ดร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สะท้อนเป็นผลงานที่โดดเด่นดังนี้ ด้านนักเรียน ด้านครูและบุคลากร ด้านสถานศึกษา จะเห็นได้ว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่มิใช่เป็นเพียงแค่สถานศึกษาที่ให้ความรู้กับนักเรียน เพราะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด คือบ้านแห่งการบ่มเพาะ คือโอกาส คือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีลูกนักเรียนเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์พืชหลากหลายพันธุ์ ถึงแม้จะเป็นเมล็ดพันธุ์พืชที่ไม่สมบูรณ์ แต่ด้วยความรักและความเอาใจใส่ของบ้านรปคสามสิบเอ็ด ทำให้เมล็ดพันธุ์พืชเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ คืนประโยชน์และความสุขให้กับบ้านรปคสามสิบเอ็ด และสังคมดังนี้ จากการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบทำให้สมาชิกของบ้านรปคสามสิบเอ็ดมีความสุขในทุกๆวันกับพัฒนาการที่พัฒนาขึ้นของลูกๆทุกคน และการเปลี่ยนแปลงของบ้านที่พัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างกระบวนการความรู้ที่หลากหลายและสร้างสรรค์ด้วยศักยภาพของบ้านรปคสามสิบเอ็ดในวันนี้และต่อจากนี้จะมุ่งมั่นพัฒนาสืบสานต่อยอด ให้ลูกๆถึงพร้อมด้วยทักษะวิชาการ งานอาชีพ การดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข บนพื้นฐานความพอเพียงอย่างยั่งยืนสืบต่อไปค่ะเพราะถ้าหากไม่มีบ้านรปคสามสิบเอ็ดพวกหนูและพี่ๆน้องๆก็คงจะไม่มีโอกาสดีๆเหมือนในวันนี้ หนูขอเป็นตัวแทน สัญญาว่าจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี กลับมาพัฒนาบ้านรปคสามสิบเอ็ดแห่งนี้ หนูขอสัญญาค่ะ